สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Trap Dungeons เซมโปนะครับ อันนี้เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมที่พักสมองนะครับ เรามีความเครียดอะไรบอกเลยว่าโหลดเกมนี้มานะครับ กูเครียดกว่าเดิมสายบนนะครับจะมีชีวิตเราอยู่ทั้งหมด10ชีวิตนะครับเราสามารถตุยได้แค่10รอบเท่านั้น ซึ่งมันให้มาเยอะขนาดนี้บอกได้เลยว่าเก็บหมดทุกตัวชัวร์ ด่านแรกครับเห็นไหมครับว่ามันง่ายมากซึ่งมันสื่อถึงว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ง่ายมากนะครับไปครับดูนะครับเราแค่ต้องกระโดดขึ้นไป3ขั้นและผ่านไปต่อไปครับมันง่ายมากเห็นไหมเราว่ากูตายในเมื่อเรารู้แล้วครับว่าตรงนั้นมันมีหนามขึ้นมาเราจะรออะไรเราไปเลยโดด ยังมีอีกเหรอพักสมองไหมล่ะพักสมองเอาดีๆเอาดีๆคือเราต้องกระโดดไป ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็มาหยุดตรงนี้ก่อนโอเคเรา mark ตรงนี้ไว้โอเค mark ไว้ เหลือทั้งหมด5ชีวิตเท่านั้น เรา mark จุดไว้แล้ว ไม่เท่าไหร่ เราเหลือแค่4ตัวเท่านั้น เราหยุดตรงนี้ไม่ได้ครับหยุดแล้วมันก็พื้นมันไหลลงอ่ะ กวนตีนว่ะ เราต้องรีบไป เอาให้ถึงก่อน ใจเย็นมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นมันเพิ่งเริ่ม เราโดดข้ามไปนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบกระโดดไปต่อโอเคตามนี้ เอาเลย ใจเย็นเอา มันเอาจนถึงวินาทีสุดท้ายมันต้องมีอะไรแน่ๆอันเนี้ยต้องมีอะไรแน่ๆเราจะกระโดดข้ามไปอันนั้นเลยเอ้ยปัญญาตามแผนว่ะ ผมว่าถ้าเรากระโดดไปตรงเนี้ย คือมันจะเด้งกลับใช่ไหม ผมจะกระโดดข้ามไปเลยครับเดี๋ยวของง้างก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ถ้าเราง้างไปเมื่อกี้คือไม่ถึงนะครับผมรู้แล้ว เราต้องห้ามโดด เอาให้ถึงก่อน เหลือแค่3ตัวสุดท้าย เนี่ยเมื่อกี้ถ้าผมกระโดดไปฝั่งนั้นเลยครับเนี่ยโดดไปตรงเนี้ยคือยังไงก็ไม่ถึงครับแล้วก็ถ้าเรากระโดดเหยียบอันเนี้ย ยังไงมันก็กลับครับเราก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้น เราต้องห้ามโดดครับแล้วเราก็จะล่วงลงมาตรงนี้แล้วเราก็โดดตรงนี้ครับระหว่างที่มันกำลังกลับงงไหม คือเมื่อกี้ผมล่วงอ่ะเพราะว่าเกาหัวแรงเกินไป เอาดีๆเหลือแค่2ชีวิตเท่านั้น อ๋อดีๆโอ้ย โอ้โห กูตายเลยเอาไม่โอ้โหแล้วมันเริ่มใหม่เลยอ่ะ ขอห้ามตายห้ามตาย ห้ามตายมา10 ตัวครบว่ะ10 ตัว โดดสูงโดดสูง เกมสบายสบายห้ามหัวร้อน ความพยายามอยู่ที่ไหนความเอ้ยไอความมาจริงจัง เอ้ยแค่โอ้ อะไร เดี๋ยวแล้วผมต้องทำยังไงวะคือมันไม่ใช่แค่โผล่มาคือมันทับด้วยเมื่อกี้โอ้ยไม่ค่อยดี เฮ้ยจะเอ้ย ขอยืนแอคแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยนะ ขอแค่ยืนแอคสักแป๊บหนึ่งอะ โอ้โหมันไวว่ะมันไวจัดมันโฆษณาเนี่ยมาไวจัดเลยมาจริงจัง โอ้โหมันไม่โดดอ่ะมันลื่นอ่ะ เอ้าไม่ถึง ไม่ถึงประตูแน่เอารับจังหวะนี้เตะไปแล้วโอ้โห ไม่เห็นภาพ ไป มัน save ได้ป่าวะ save อ่ะโอ้โหไม่ได้โอเค มันต้องมีอะไรแน่ตรงหลุมตรงนั้นถ้าเราโดดข้ามเนี่ยผมว่าเกมมันรู้ว่าเรารู้ว่ามันมีอะไรตรงหลุมครับ แต่สรุปจริงๆแล้วมันไม่มีเกมมันหลอกเราอีกทีนึงมันต้องมีอะไรข้างบนเพราะฉะนั้นเราลงหลุมครับ ยา อะไรวะ เอาใหม่ดิ คือมันจะซักแค่ไหนกันเชียววะ อ๋อลืมไปเกมมันนั่งได้นี่วะ <laughs> ไปเย้ตรงนี้นั่งหลบครับนั่งหลบนั่งหลบป๊บ เย้ ยังไงต่อมันกิ้งไปแล้วยังไงต่อยังไงมันจะกูตีนอะไรแล้วต่อ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งไปวิ่งกลับ ยังไงต่อมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายดิเฮ้ย เราจะไปยังไงอ่ะไม่เข้าใจ นี่หรอต้องวิ่งกลับหรอ ใช่ไหม ยังไงวะ อ๋อต้องอยู่ตรงนี้ และยังไง เราก็ตายอยู่ดีวะหรือว่าเราต้องรีบกระโดดครับอาจจะเป็นไปได้ ต้องรีบกระโดดระหว่างที่มันล้มลงมาโอเค รู้เรื่อง เราจะอยู่ตรงนี้ครับโอเคพังกระโดดไป สวยว่ะอันนี้เล่นไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรวะเอ้าเหลือแค่2ชีวิต เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ามันเล่นยังไงอ่ะ ผมงงว่ะ เอา แล้วผมก็ตายอะดิไม่เป็นไรครับทุกครั้งที่เราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆครับมันจะทำให้เราตายได้นั่นเอง มันจะทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับมันจะเก่งแล้วก็ไปชำนาญนะครับโอเคเนี่ยผมเริ่มชำนาญไงล่วงนานเลย ลงมาครับ ย้อนกลับไปสวยจังหวะนี้ย้อนกลับมาและนั่งลงจังหวะนี้จังหวะล้มโดดขึ้นสวยจังหวะนี้มานั่งลงปั๊บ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 ลงไม่ทันครับ เอามันไม่ลงอ่ะ เฮ้ยลงลงลง โอ้ ลงลง เหลือแค่2ตัวเท่านั้นห้ามโดนลูกสีเหลืองท่องไว้ ห้ามโดนลูกสีเหลืองโอเค ห้ามโดนลูกสีเหลืองห้ามโดนลูกสีเหลือง แต่ลูกสีเหลืองโดนกู ไปจังหวะนี้เอาจริงล่วงจริงเหมือนเดิมเลยครับผมปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บซุบซุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บวิ่งวิ่งจังหวะนี้ไปไปครับลง อะไรวะเนี่ยเอา ลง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 รีบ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  เอาไปไงอะ จะตายจะตายขึ้นขึ้น คือจะไปยังไงก่อน มันไม่ได้ว่ะต้องรีบรีบมาโอ้โหมันมีทั้งขึ้นทั้งลงขึ้นและลงลงและขึ้น เร็วเร็วโอ้ยเหลือ3ตัวเหลือ3ตัวสุดท้ายเท่านั้นพี่บ่าวโอ้โห โฆษณาแล้ว เอา อะไรมันขึ้นมาได้ไงอะ ยังไม่ถึงเลย โอ้ โหโอ้ my god โอ้ my god เกมอะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย ผมจะไม่ตายแม้แต่ตัวเดียว ผมจะเก็บชีวิตไปตายในน้ำเท่านั้น คิดหรอว่าด่านแรกๆจะมาหยุดอะไรคนแบบผมได้เห็นไหมผมเริ่มเซียนกับเกมแบบนี้ ผมมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายย้อนกลับอย่างไวและนั่งลงจังหวะนี้แหละปั๊บไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวครับเป็นไงเราต้องทำได้ ห้ามโดนลูกสีเหลืองมาเลยมาดิวะมาดิวะ ผมว่าไอ้ลูกสีเหลืองเนี่ยเราปล่อยมาแค่เดียวก็พอแล้วครับดูดิแค่อันเดียวมันก็กลิ้งไวขนาดเนี้ย ไปไปจังหวะนี้วิ่ง ปุ๊บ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  โอ้โหมันมีอีกหลายหนามเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย ไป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  หนามขึ้น โอ้โหกูต้องทำยังไงวะ มือแปดด้าน โอ้โหยากจัดบอกเลยว่ายากจัดมันยากจัดครับพี่น้องโอ้ เฮ้ย ผมเหลือตัวสุดท้ายเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปต่อห้ามพักโอ้โหมาบนมันบนและบนนึกว่าบนและล่างสลับกันไปไปครับท่านผู้ชมครับเราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ผ่านถือว่าไม่เลิกหยอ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 กโอ้ โอ้ ไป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  ลงลง เฮ้ยรอมันมาฝั่งนี้ไปจังหวะนี้แหละวิ่ง ยังไงครับเด้งไปเด้งไป นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้เราต้องเล็งดีๆนะครับก่อนที่เราจะลงไปเนี่ยสายตาเราต้องเฉียบคมจังหวะมันขึ้นจังหวะมันขึ้นไป ลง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 ขึ้นขึ้นขึ้นลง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 ยาวๆขึ้นขึ้นขึ้นลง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 ยังไงอะ กูจะไปยังไงวะ ผมเราอันสุดท้ายมันขึ้นมาได้ไง เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ้าวเรียบร้อยครับขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ยังติดตามชมกันอยู่นะ จะไปยังไงวะผมไม่หารู้ได้ไหมว่าตรงน้ำตรงนั้น เราจะไปได้อย่างไร ผมรู้สึกท้อ ระหว่างที่ผมเดินทางไปนั้นผมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าผมจะผ่านมันไปได้ยังไงผมได้และคิด แล้วก็สงสัย ว่าเราจะทำยังไงกันต่อดี มันมีทางไปต่อด้วยเหรอผมรู้สึกทนไม่ไหว แต่ว่าผมก็คิดเกือบ ผมว่าข้างบนน่ะ ไอ้ตรงดำๆอ่ะเราลองไปดูอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าเราไม่ตาย โอเคนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่หรือบางกอกจริงด้วยว่ะผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้ โอเคเลยเกมมันเล่นผมแล้ว จากไม่เป็นและเก่งขึ้นตอนนี้เริ่มชำนาญ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยิงมาหมดแล้วแบบนี้ สบายแล้วเอามันยิงมาเรื่อยๆเลยนี่หว่าอันนั้นน่ะ เอา สนุกจังโว้ย ไปเลยแล้วกันไม่คิดอะไรละมาโอเค อ๋อโอเค โอเครู้แล้วผมรู้แล้วมันจะตามตัวเราทุกครั้งที่มันขึ้นมาครับ และไอ้เสาตรงนั้นมันก็จะร่วงเช่นกัน โอเคมา ไปเลยไปเลยเฮ้ยเอาเจ้า ขึ้นลงลงลง ห้ามตาย ห้ามตายแม้แต่ ไอ้เว้ยห้ามตาย แค่ตัวเดียวพอตัวเดียวถือว่าเยอะแล้วสำหรับเกมนี้2 3ตัวเลย3ตัวนี่คือสุด คือ4ตัว4ตัวพอ4ตัวเท่านั้นห้ามถึงครึ่งห้ามถึงครึ่ง เก็บไว้ตายในน้ำพอ <laughs> เราทำได้ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็จะทำได้ขึ้นและลงลงและขึ้นจังหวะนี้ด่านน้ำทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยรวดเดียวว่ะรวดเดียวเทคเดียวผ่านเท่านั้นแค่เทคเดียวเท่านั้นแค่เทคเดียวไปครับโอ้โห ไปครับโอ้โหห้ามลงคือเราต้องห้ามลงเยอะเกินน่ะถ้าลงเยอะเกินมันจะมีเสาอะไรไม่รู้มาเฮ้ยแต่เสามันร่วงไปแล้วนี่สบายแล้วแบบนี้จับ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 เฮ้ย มันยากจังเลย
เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่คือแก้วปั่นน้ำผลไม้แบบพกพา
แบบพกพา เฮ้ยเริ่มเลยหมุนไปดิหมุน
เครื่องจะใช้เวลาปั่น 35 วิ เขาว่ามาอย่างนี้
เอาวะ 35วิโฆษณาเนี่ย 35วิ
เสร็จแล้วมาลองดู
กว่าผมจะได้เล่นแต่ละรอบเนี่ยรอเวลาโอ้โหกูรอตั้งนานเพื่อที่จะได้เล่นแล้วกูก็ตายรัวๆเนี่ยนะกูเริ่มใหม่นะโฆษณาโคตรนานเลยโว้ยท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าอาการหัวร้อนเนี่ยมันแก้ง่ายสุดของอาการทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเศร้าหรือดีใจนะครับดีใจแก้ทำไมวะแต่ว่าอาการหัวร้อนเนี่ยเป็นอาการที่แก้ง่ายที่สุดแล้วครับเราแค่หายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็มีสตินะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ฝืนยิ้มนะครับ มันก็ช่วยได้นิดนึงแค่ฝืนยิ้มนะครับ <laughs> กูหลอนหรือเปล่าวะลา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 เกมนี้ก็สนุกดีนะเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วมีแต่ความสุขว่ะจริง เล่นไปยิ้มไปอ่ะโอ้โห สุดจัด ทางบ้านไม่ต้องสงสัยนะครับทำไม ที่ผมมาไกลถึงขนาดนี้ได้ก็เพราะว่าผมฝืนยิ้มนั่นแหละครับผมบอกแล้วว่ามันแก้ได้จริงๆครับ มันจะช่วยให้เราใจเย็นขึ้นเยอะ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันมีไอ้ตุ่มๆอะไรเอาแล้วกูผ่านได้ไงอ่ะเฮ้ยคือตรงนั้น ขึ้นมากูมียานพาหนะ มียาน เอ๊ะ what โอเคเราจะไปทาง เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้มันคืออะไรเฮ้ยเราต้องปล่อยระเบิดให้มันพังและเรือเราก็พังเช่นเดียวกัน มันจะมีอะไรหมุนมา เอาดีๆเหอะดีๆ เฮ้ยโอ้โหยากจัดเลย ยากจัด โอ้ โอ้ โอ้ยมันตาม ผมรู้แล้วสูตรเราถ้าเราหัวร้อน ฝืนยิ้มเข้าไว้ครับอย่างน้อย คำว่าฝืนยิ้มมันก็ช่วยเราได้กูตายมันไม่ช่วยอะไรกูเลยฝืนยิ้มไว้ครับ ดูน้องเด้งดิจังหวะที่น้องกำลังขึ้นไปเนี่ยเราจะทำการลงนะครับสวนกระแสนะครับย้อนซ้อนย้อนสอนไปครับลงลงลง ลงลง สวยปัญญาผมบอกแล้วมันช่วยได้ว่ะมันช่วยได้เยอะนั่นหลัก โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าบ้า ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวติงว่ะ เนี่ยดูดิเกมโกงผมว่า ท่านผู้ชมครับผมยังไม่ถึงหนามอันที่2เลยอะแต่น้องขึ้นมาก่อนแล้วอะเนี่ยผมขอความเป็นธรรมด้วยครับเกมนี้นี่นะครับโซเชียลดูนะครับดูไว้ผมถ่ายคลิปไว้แล้ว เนี่ยดูดิแล้วผมก็เสียชีวิตฟรีไป1ตัวเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เพราะหนามอันนั้นน่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นมาผมก็จะเหลือชีวิตนึงอะผมอาจจะผ่านไปก็ได้อะ ห้ามตายท่องไว้ห้ามตายไม่ได้กดดันตัวเองแต่ห้ามล่วงกูล่วงเลย โอ้ยการว่ายน้ำทักษะการว่ายน้ำของผม เหนือชั้น เฮ้ยจ้า เฮ้ย โอ้โหมันจะหินลงมันจะขึ้นมาลงทำไมเล่าเฮ้ย เออ เออ เออเออสวยโอ้โหลืมไปเลยว่ามีหินงอกอุ้ยอันนี้อร่อยเคยกินไหม มา มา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  โอ้ โอ้โห เริ่มทำละ ผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่ากูตายได้ไงวะ เราทำได้เราต้องเชื่อในตัวเองเราทำได้ ไม่งั้น เราจะผ่านอะไรไปไม่ได้เลยถ้าแค่ตรงนี้เรายังผ่านไปไม่ได้ นะตรงนี้มันเป็นแค่เกมเราต้องเอาชนะมันให้ได้เฮ้ยถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำปุ๊บปุ๊บชุบ มาตรงน้ำตรงนี้ มา ดูว่า เขาไปไหนอะ เฮ้ย ได้เอาวะกลับมาที่เดิมชีวิตเราเหลือเยอะมากโอเคขอตั้งสติอันนี้ก่อน step วน step วนท่องไว้วนวนวน step วน step วนวนวนขึ้นขึ้นมันไม่ขึ้นวะโอ้โห มันต้องกดรัวขนาดไหนอะคือการว่ายน้ำขึ้นน่ะคือนิ้วมันต้องรัวมากอะผมกดรัวมากแล้วนะแต่มันก็ไม่ขึ้นว่ะ ผมว่าผมต้องไป warm นิ้วแล้วปั๊บปั๊บต้องไป warm นิ้วหน่อย ลงไปเลยได้ไหม สองชีวิตสุดท้าย ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราอาจจะไม่ต้องวนครับเราอาจจะแค่จุกหลบนิดหน่อยแล้วก็วนลงไปข้างล่างเอาสรุปก็วน เอาสรุปกูตายผมจะให้โอกาสเกมนี้เป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นระหว่างที่ผมเดินไปเนี่ย หัวผมเนี่ยไม่ได้จดจ่อตรงนี้เลย หัวผมเนี่ยไปคิดแต่ไอ้ตรงเรือดำน้ำตรงนั้นน่ะลืมเนี่ย โอ้ เราจะไปเก่งครับถ้าเราเก่งเนี่ยเราก็หัวร้อนไงพอเราหัวร้อนปุ๊บเราก็เล่นไม่ออกไงมันก็มีกับแย่กับแย่เงี้ย ไม่ว่าเราคิดจะทำอะไรนะครับมันก็ต้องมีเรื่องผิดพลาดกันบ้าง และทุกทางออกมีปัญหาเสมอครับ ไอ้สัส โอ้ ว้าศูนย์ตัวครับไม่ตายสักตัวครับไม่ได้โม้ว่ะไม่ได้โม้เลยแม้แต่นิดเดียวโอเคหลักฐานก็เห็น มันก็ต้องมีผิดพลาดไงมันแก้ไขได้ไม่เป็นไรไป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  มาใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวโอ้โห พระเจ้าโย โย โย สักทีว่าตรงนี้มันเล่นจังสัก ผู้ชมผู้ชมเฮ้ยมันจะไปยังไงอะผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมว่าผมรู้อะจริง รู้แล้วรู้แล้ว โอเคโอเค โอเค โอเค โอเคเลยเอา เฮ้ยผ่านเสยเอาว่าสบายสบาย เอ้าทำไมตายรัวๆเลยวะ เหลือตัวสุดท้าย ไอเกม